ครับหลังจากที่น้องๆรับประทานอาหารกลางวันเสร็จนะครับเราก็มีเกมสนุกๆมาให้น้องๆเล่นนะครับเป็นเกมบวกเลขง่ายๆครับโดยใช้พี่ๆทีมงานรุ้งกินน้ำทุกคนนี่นะฮะเป็นคนถือคำตอบไว้นะครับแล้วผมก็จะเป็นคน บอกโจทย์กับน้องๆนะครับแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยคิดว่าคำตอบคืออะไรนะครับแล้วก็วิ่งไปหาพี่ๆที่ถือคำตอบที่ถูกต้องอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องๆที่นี่มีพื้นฐานในเรื่องของคณิตศาสตร์ยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
มันเป็นเกมที่เราจะดู ให้น้องๆเขาบวกเลขครับ แล้วเราก็จะถือคำตอบไว้นะฮะ ถ้ามี คำถามไหนที่เป็นตัวเลขเป็นเลข10น้องๆก็จะมาหาผม ไม่รู้จะมีใครมาหาหรือเปล่า
1 บวก 1 บวก 2 บวก 2 บวก 3โอเคนะเท่ากับเท่าไหร่นะครับพอพี่เป่านกหวีดพอพี่เป่านกหวีดปุ๊บวิ่งไปที่คนที่ ไม่รู้นะไม่รู้วิ่งไปที่คำตอบที่ถูกต้องนะ
3 บวก 3เท่ากับเท่าไหร่
โอเคทุกคนกลับมา ปรบมือตัวเองหน่อย
4 บวก 2 ลบ 1เท่ากับเท่าไหร่15 บวก 16เท่ากับเท่าไหร่นะครับ พร้อมนะ พร้อมนะ100ถ้าเรามีเงิน100 บาท ลบไป10เหลือเท่าไหร่ ไป
เด็กๆที่นี่เก่งคณิตศาสตร์กันไม่เบานะครับ งานนี้เล่นเอาพี่ๆหลายๆคนที่เป็นคำตอบของโจทย์แต่ละข้อ แทบจะล้มกันทั้งยืนเลยทีเดียว
50 ลบ 25เท่ากับเท่าไหร่
20 บวก20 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 บวกอีก20มี25 ครั้งรวมเป็นเท่าไหร่
ร้อยไปไหน ได้สาวได้สาว
หาดีๆหาดีๆเร็ว
เลขศูนย์ตัวไปไหนเลขศูนย์หายไปตัววะ
ไหน เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะอ้าวเป็นเท่าไหร่ตอบหน่อยเร็ว เป็นเท่าไหร่นะ
หลังจากที่เรานะครับเล่นเกมกับน้องๆกันเสร็จนะครับ ต่อจากนี้นะครับเราก็จะมอบอุปกรณ์กีฬาเป็นเสื้อกีฬาอุปกรณ์การเรียนและก็ขนมต่างๆนะครับ
เล่นเกมบวกเลขเสร็จน้องๆใช้พลังงานกันไปพอสมควรแล้ว เราก็เลยแจกน้ำแล้วก็ขนมให้เด็กๆ เพื่อเป็นการเติมพลังให้น้องๆอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะร่วมกิจกรรมของพวกเราที่เหลือ น้องๆทุกคนได้ทานขนมกันอย่างเต็มที่ เด็กๆก็ดูมีความสุขอย่างที่เราตั้งใจอยากมาเห็นด้วยล่ะครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังมามอบชุดกีฬาให้กับน้องๆกันค่ะ เพราะว่าคุณครูบอกว่าที่นี่น้องๆยังไม่มีชุดกีฬาเลย
ชุดกีฬาที่เราเตรียมมาให้น้องๆ พอไปสวมใส่อยู่บนตัวของน้องๆ มันก็ดูดีทีเดียวละครับ ส่วนสาเหตุที่เราเลือกสีม่วงมาให้ ก็เพราะว่าสีม่วงเป็นสีประจำพระองค์ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์อุปถัมภ์ของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนไงล่ะครับ
ชื่ออาคาครับ
วันนี้สนุกไหม วันนี้สนุกไหม
สนุกครับ ชื่อผู้จนีค่ะ
พจนีพจนีวันนี้ได้ทำอะไรบ้าง
เล่นกีฬาค่ะ
เล่นกีฬา
และอาหารอร่อยไหมวันเนี้ย
ลูกฟุตบอลมาแล้วไหน
ชอบชุดใหม่ไหม
เราแบ่งทีม
ชอบค่ะ
เตะฟุตบอลให้ดูหน่อยดีกว่า
ชุดเป็นไงบ้างวันนี้ ชุดเนี่ย สวยไหม
ไหนไม่เห็นมีประตูฟุตบอลเลย
สวยค่ะ
มีไหม
กลุ่มรุ้งกินน้ำนะคะที่ได้เข้ามาทำงานในพื้นที่ของอำเภอไชยปราการนี้นะคะก็เราก็อยากจะแนะนำว่าที่ในอำเภอไชยปราการนี้นะคะมีสสช.หรือว่าศูนย์การเรียนรู้นะคะชุมชนในเขตภูเขาแม่ฟ้าหลวงเนี่ยจำนวนอยู่9แห่งด้วยกันนะคะในส่วนของตำบลแม่ทะลบ5แห่งแล้วก็ในส่วนของตำบลศรีดงเย็นมีอยู่4แห่งด้วยกันนะคะซึ่งพื้นที่ทั้ง9แห่งนี้นะคะถ้าเรา ประมวลหรือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะพบว่าเด็กที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมด9แห่งด้วยกันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลาหูนะคะหรือว่าที่เรียกกันว่ามูเซอร์นะคะแล้วก็มีครูประจำการในแต่ละสสช.เนี่ย1ท่านนะคะซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้รับอุดหนุนจากรัฐบาลมาแต่ว่าสิ่งที่เรายังต้องการและก็ยังขาดแคลนอยู่นะคะก็จะเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์แล้วก็หนังสือเรียนนะคะจากสภาพชุมชนที่เราเห็นนะคะก็จะเด็กๆก็จะด้อยโอกาสนะคะแล้วก็ขาดแคลนในเรื่องของ สื่อการเรียนรู้ที่มีนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อที่จะให้เรื่องของการเพิ่มทักษะให้กับเด็กๆนะคะรวมถึงอุปกรณ์ที่จะเสริมให้พวกเขาได้เรียนรู้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เขาสามารถพัฒนาตนเองให้รู้เท่ารู้ทันในสังคมภายนอก
ในนามสจ.ในเขตพื้นที่ อำเภอไชยปราการซึ่งมีส่วนดูแลใน หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานอบจ.หรือว่ากลุ่มรุ้งกินน้ำที่มาถ่ายทำสารคดีในวันนี้นะฮะที่ให้โอกาสในการให้เด็กได้ฝึกทักษะในการแสดงออกด้านต่างๆพร้อมกับมีชุดใหม่ๆให้กับเด็กด้วยผมเห็น เด็กๆชนเผ่าซึ่งถอดชุด ประจำชนเผ่าออกแล้วไปใส่ชุดกีฬาสวมชุดกีฬาแล้ว ดูไม่ออกนะฮะคือเหมือนกับเป็นเด็กพื้นราบนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานที่ให้โอกาสเรื่องทักษะต่างๆแล้วก็ยังให้ชุดใหม่ๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของอบจ.ที่ให้โอกาสกับพี่น้องในครั้งนี้ด้วยครับ
พอเปลี่ยนชุดกันเสร็จ พวกเราเลยให้น้องๆทำกิจกรรมทั้งเล่นกีฬาเล่นเกม เห็นน้องๆในชุดกีฬาของพวกเราแล้ว ดูดีน่ารักสดใสกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับตอนนี้นะครับเรากำลังจัดตู้หนังสือการ์ตูนนะครับสำหรับน้องๆเพราะว่ามีคนนำหนังสือการ์ตูนมาบริจาคนะครับที่เรียนแล้วก็คิดว่าการ์ตูนพวกนี้น่าจะมีประโยชน์กับน้องๆ
ครับ ก็ดูหลายๆเล่มแล้วนะครับที่หลายคน มอบมาให้เนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์นะครับอย่างเช่นเล่มนี้นะครับสมบัติใต้ทะเลนี้ก็อ่านเพลินๆแล้วก็น่าจะเป็นการสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆได้ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าได้อ่านแล้วก็อ่าน
ครับ อืม ใช่แล้ว
ได้ทั้งความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับแล้วก็ได้ เรียนรู้ต่างๆมากมาย
ใช่แล้ว ภาษาในนี้น้องๆอ่านแล้วคิดว่าน่าจะช่วยฝึกฝนในการอ่านการพูดภาษาไทยของน้องๆได้ดีขึ้น <laughs>
ใช่ครับ และเช่นเคยครับท้ายที่สุดเราก็มีอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนต่างๆมาแจกให้กับน้องๆทุกคนก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับกิจกรรมที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาบ้านห้วยน้ำดิบอำเภอไชยปราการทริปที่ 5 ของการเดินทางของพวกเราชาวรุ้งกินน้ำครับ
ครูขอขอบพระคุณ ในความอุปการะที่ รุ้งกินน้ำที่มีโอกาสนำสิ่งดีๆงามๆเหล่านี้มาให้ วันนี้ ครูจะได้นำสื่อการเรียนการสอนเหล่านี้ไปพัฒนาและปรับปรุงใช้ร่วมกับ สื่อการเรียนการสอนของกศน.อีกต่อไปในภายภาคหน้าขอบพระคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะทางรายการรุ้งกินน้ำที่ได้ให้โอกาสแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญของสสช.ห้วยน้ำดิบแล้วก็ได้ยื่นมือมาช่วยเหลือ และหวังว่าคงจะมีโอกาสดีๆอย่างนี้ให้กับสสช.อื่นในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับนี่ก็คือความสุขจากใจของพวกเรารุ้งกินน้ำ ที่มอบให้กับเด็กๆครับท่านที่ชมรายการของเราตลอดลองมาทำแบบเราดูนะครับแล้วท่านจะรู้นะครับว่าความสุขที่ จากการให้เนี่ย มันมีค่ามากขนาดไหน
ใช่ครับเพราะว่าคนเรานะครับที่เกิดมาก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ครับว่าตัวเองนั้นจะเกิดมาแล้วก็จะร่ำรวยหรือว่าจะยากจนแล้วก็จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับเพียงแค่ได้รับการหยิบยื่นอย่างที่พวกเรารุ้งกินน้ำได้หยิบยื่นให้กับพวกเขานั่นเองนะครับแล้วคุณล่ะครับพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับพวกเขาแล้วหรือยัง
ค่ะชีวิตที่มีความสุขนะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินซื้อเสมอไปค่ะเหมือนกับน้องๆเหล่านี้ที่เขาดำเนินชีวิตกันแบบเรียบง่ายแต่ว่าชีวิตคนเราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไปนะคะพวกเขายังขาดอีกหลายๆอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งเด็กเหล่านี้ไม่มี และสิ่งที่พวกเขาขาดก็ไม่สามารถที่จะหามาได้ค่ะ พวกเขาทำได้แต่เพียงการรอคอยโอกาสจากสังคม ว่าครั้งไหนบ้างที่สังคมจะมองเห็นพวกเขา และหยิบยื่นโอกาสให้กับพวกเขาบ้างค่ะ
อย่างกับพวกเรานะครับรุ้งกินน้ำและผู้ใหญ่ใจดีที่นำความสุขมามอบให้กับเด็กๆนะครับ
ค่ะ ติดตามชมความเคลื่อนไหวของพวกเรารุ้งกินน้ำได้นะคะ ที่ Facebook/ รุ้งกินน้ำเพื่อน้อง มีรายละเอียดและภาพความประทับใจของพวกเราเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ครับ และท้ายที่สุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาแบ่งปันความสุขสนุกสนานให้กับน้องๆเหล่านี้กันกับพวกเรารุ้งกินน้ำนะครับ ติดตามรุ้งกินน้ำกันได้นะครับ ทางสทท 11 นะครับ ในวันพุธที่ 1 ของเดือนเวลา 4 โมงถึง 4 โมงครึ่งเป็นประจำครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทีมงานรุ้งกินน้ำทุกคนค่ะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราพี่วานและพี่บีค่ะมีความสุขมากๆและประทับใจมากๆค่ะที่ได้มาเห็นรอยยิ้มของน้องๆในวันนี้ค่ะ
ส่วนบีล่ะครับ
ก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ ถึงเป็นทริปแรกก็คิดว่าคงจะมีทริปต่อๆไปอยู่ <laughs> มีความสุขมากค่ะ ที่เห็นรอยยิ้มของน้องๆ ได้แบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ยังรู้สึกดีค่ะ